ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันแล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูทีมงาน ตัดไม้นะครับ นี่เลยก็มาเหมาสวนยูคาอีกเช่นเคยนะครับหลังจาก ถอนมันเสร็จนะ นะก็เป็นไม้ตอนแรกนะครับแต่ว่าต้นจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ มาตัดไปแล้วเมื่อวานนะครับวันหนึ่งนะ อันนี้ก็มากันหกเที่ยวนะครับเดี๋ยวพามาดูเครื่องกันก่อนนะแล้วก็จะพาไปดู เครื่องตัดไม้นะครับ ใช้ว่าใช้เครื่องอะไรนะ นี่ครับมาคันแรกนะครับผมก็เป็นเซตทีนะครับตัวนี้อายุน่าจะอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ ออกมาได้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะครับ ก็ขึ้นระบบ เป๊ะ สองระบบนะครับแล้วก็เพิ่งจัดนี่นะ สปริงของช่างเปิ้ลแสงจันทร์มานะครับคันนี้ แล้วก็ท่อนะอันนี้ของไม่แน่ใจนะเฮียป้อบางโป๊ะหรือเปล่านะครับผม นี่นะคันแรกนะครับมาพามาดูคันที่สองอันนี้ก็ ของลูกฟิวบ้านซีแยกนะครับใส่ถังพ่อน้องจรวดนะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่ อืม ที่สอง นี่ก็สองระบบเหมือนกันนะครับ นี่ มาอีกคันหนึ่งก็ ที เอฟ หนึ่งห้าศูนย์นะครับแต่ว่าใส่ถังหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ ดี ไอ แท้นะครับใส่ถังหนึ่งร้อยสิบห้าก็มากับสองระบบ เหมือนกันนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ของเฮปายนะครับโอ้เฮปายใส่ถังลงฟิวนะ สับกันไปเรื่อยนะถังลงฟิวท่อ แซด ทีนะครับตัวนี้เครื่อง อี ที เก้าห้านะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับผม อี ที เก้าห้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าใส่ถังยันมาเออใส่ถังยันมาทั้งสองอันนะ ตอนนั้นแปลงจนโอ้ดูยากนะครับคันนั้นนะ ทั้งถังทั้งฝาครอบทั้ง ไอ ดี นะครับใส่ของยันมานะ แล้วก็อีกคันหนึ่งฝั่งนู้นนะครับเป็นยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า มีแต่โอ้มีคันเดียวท่อ มีท่อ คันนี้คันเดียวนะครับที่เป็นท่อเดิมนะครับนอกนั้นก็มีแต่ลำเดียวเนาะ นี่มีแต่ท่อออกข้างนะครับ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูคันนู้นหน่อย คันนี้ก็ นี่นะหนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ แอล นะครับ เตะสองเหมือนกันเตะสองตัวนี้ทำมานานแล้วนะครับ นี่นะก็ จะประมาณนี้นะครับรถทางเขตผมเนาะก็ตัวนี้มีแต่อายุ ทำมานี่มีแต่ตัวทำมา หลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ตรงตรงแต่ต้องเป็นตัวรุ่นเก่าอยู่นะครับนี่นะ นี่ก็ ไม่แน่ใจว่ากี่ปีแล้วนะครับทำมาแต่ละคันแต่ละคันนะครับ แต่ว่ามีคันนี้คันนี้นะครับก็เพิ่งทำเสร็จนะครับ อ๋อ นี่นะผมหน้างานนะครับมากันกี่ชีวิตเนอกวันนี้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ สิบสี่ชีวิตนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูหน่อย ต้นไม้นะ โอ้ แตนนะผมแตนเยอะเลยนะครับ ทำงานไม่สนุกนะครับถ้ามีแตนนะครับเป็นแตนแตนลามนะครับ โอ้บินว่อนไปหมดเลยนะ ตัวนี้ไตเจ็บนะครับเป็นแตนลามนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่แตนไอตัวเล็กนะครับเป็นแตนตัวเท่าๆตัวเล็กกว่าต่อนิดนิดหน่อยนะครับ เป็นแตนลามนะครับ
แตนนะครับไม่ใช่ตะกแตน
<laughs> อันตรายนะครับมีอยู่หลายต้นนะครับเมื่อวานโดนไปหลายคนเลยนะครับ บินว่อนไปหมดนะ
มาทำงานไม่ได้เลยครับ
โอ้ต้องเดินย่องๆนะ นี่นะครับต้นไม้ก็ จะประมาณนี้นะครับเป็นสวนนะครับก็จะ ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ไม่ถ้าอยู่ตามทางตาม คันนาก็จะหนักนะครับหนักหน่อยเพราะว่าเขามีน้ำให้ดูดนะครับ เครื่องที่ใช้ก็เป็นกระทิงดำนะครับผม ก็มีแต่กระทิงดำเลยนะ แล้วก็ ตัดก็ไม่ได้วัดนะครับใช้กะเอาเลยนะครับ อาศัยความชำนาญเนาะ กะเอาเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้ก็ตัดก็จะเก็บเก็บกองไว้นะครับ ตัดเก็บเก็บกองไว้แล้วก็พอเวลาเสร็จแล้วก็เอารถมาเอามันจะง่ายนะครับรถเข้ามานะ นี่นะ โอ้เฮีย โอ้ยแตนเนาะ เสียวนะครับบินเยอะมากเลย ต้นก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ มีต้นใหญ่ต้นเล็กนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็กระทิงดำเหมือนกันนะครับ ใช้งานมาตัวนี้ซื้อมาพร้อมกับของผมนะครับ กระทิงดำนี่อึดสู้ดีนะครับ ใช้งานทั้งวันนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าร้อนแล้วจะติดยากนะครับตัวนี้นี่โอ้สตาร์ทง่ายนะครับติดเครื่องง่าย ร้อนก็ไม่ดับนะครับ ถ้าเราดับแล้ว เรามาติดใหม่ก็ติดง่ายนะครับแต่เป็นบางรุ่นนี่ ร้อนแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ อ๋อ นี่ก็ใช้วิธีการกะนะครับ โอ้เข้าดีจัง ตัวผมเองไม่ได้ทำนะครับผมมาถ่ายให้เพื่อนดูนะครับก็บางคนอาจจะว่า เดี๋ยวจะมาว่าผมอู้งานนะครับมัวแต่ถ่ายไม่ช่วยเพื่อนทำงานนะจริงๆผมไม่ได้ทำนะผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ ผมมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้คมดีจังนะ ทำไมคมดีจังโซ่ยี่ห้ออะไรเนาะนี่ อยู่ที่อยู่ที่โซ่หรืออยู่ที่คนรับ
นะ
อยู่ที่โซ่หรืออยู่ที่คนรับนี่คมดีแท้
อยู่ที่อยู่ที่คนรับ
<laughs> อยู่ที่คนรับเนาะ ต้นก็ข้างๆจะมีใหญ่หน่อยนะครับเป็นยูคาสวนนะครับ ตอนนี้ถ่ายกลางๆก็จะต้นจะเล็กๆหน่อยนะครับถ้าไปข้างๆก็จะพอมีใหญ่อยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวนี้หาต้นใหญ่ๆยากนะครับตัวที่กำลังพอดีนะครับพอดีตัดนะจะหายากหน่อยนะครับเพราะส่วนมาก เขาจะขาย ไม่มีเงินก็จะขายนะครับได้สองปีสามปีนี้ก็จะขายแล้วนะครับ แต่ได้สามปีก็ถ้าเป็นที่ดูดน้ำหน่อยก็จะต้นประมาณนี้นะครับต่อสามปีนะครับ กำลังพอดีนะครับต้นประมาณนี้นะครับประมาณน่องนะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณหกสิบกิโลนะครับต่อท่อนนะ ห้าสิบโลหกสิบโลนะครับตัวตรงต้นใหญ่นะ ตัวนี้ก็จะน้ำหนักก็จะลดไปเรื่อยนะครับก็จะเล็กไปเรื่อยตามยอดนะครับ แต่ถ้าได้ขนาดนี้นะกำลังพอดีนะครับ ขึ้นเร็วนะครับขึ้นเร็วน้ำหนักดีนะครับ น้ำหนักแน่นนะ ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมแล้วก็มาดูกันอีกทีตอนผลไปขายนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อย่าอย่าอย่า
ไม่แรป ไม่พูดไม่แรป
แรปฮะ เออน่าจะเดาะเลยเหรอ ฮะเดาะเลย โอ้มีผู้หญิงมาคนเดียวนะครับ รุ่นรุ่นเดียวกันกับผมนะครับ
ไม่ใช่ผู้หญิงค่ะกระเทย
เออเฮ้ย รุ่นเป็นเป็นเพื่อนกันเลยนะครับตั้งแต่เรียนตั้งแต่อนุบาลนะครับ ไป